หืม
เย็นเยียบเลย
อืม
มืดมาใหญ่เลย
อืม
เมื่อวันเมื่อกี้ยังไม่แจ่มไม่มืดขนาดนี้
อืม พี่น้องดูเด้อ <laughs> ปกคลุมด้วยอะไรนะหิมะบ่ หิมะ จังหวัดพิจิตรจ้า ดู ดูจ้ะ ดู หมาก็พลอยตื่นเต้นไปด้วยไอ้ตังตื่นเต้นเหรอตัง ตัง ตังตื่นเต้นเหรอ โอ้โห เมืองในหมอก <laughs> สวยจ้ะสวยเนาะ สวยนะเพื่อนๆดูอันนี้นะอันนี้นะ อันนี้อ่า อันนี้ถ่ายจากหน้าต่างบนบ้านนะ ยังไม่ลงไปหรอกจ้ะหนาว อ่า ดูน่ะข้างหน้าน่ะ ฝั่งถนนนะเป็นคลองน้ำนะจ๊ะเป็นคลองน้ำ ดูดิ ว้าวว้าว สวย สวยนะจ๊ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ยอดไผ่ยอดไผ่ ยอดไผ่ที่ป้าลุง ถ่ายเมื่อวานเมื่อวันก่อนเมื่อวันก่อนเมื่อวานนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเมื่อวานแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ